สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆป หนึ่ง นะคะ เด็กๆจำคุณครูเมย์ได้ไหมเอ่ยอ่าวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆเนี่ยมาฝึกอ่านนะคะ ที่เราเคยอ่านไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่า คุณครูเมย์ให้เด็กๆอ่านเรื่องอะไรเอ่ย นี่ เรื่อง เพื่อนกันนะคะ เรื่องเพื่อนกันที่เด็กๆอ่านไปเมื่อครั้งที่แล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะอ่าต้องจำได้นะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านออกเสียงเรื่องเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆทุกคนเอาหนังสือใบโบกใบบัวขึ้นมาก่อนนะคะ หนังสือนะคะ หนังสือใบโบกใบบัวนะคะ เขาจะมีรูปใบโบกใบบัวอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็เขียนว่าภาษาพาทีนะคะ ให้เด็กๆเอาเล่มนั้นขึ้นมานะคะอ่ะไปหยิบมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า อันนี้หน้าอะไรเอ่ย หน้า ยี่สิบห้า นะคะ เอาหนังสือใบโบกใบบัว หนังสือภาษาพาทีนะคะ ขึ้นมาแล้วเปิดที่หน้า ยี่สิบห้า ค่ะ อ่ะ ให้เวลา ให้เวลาสักครู่นะคะ เร็วเร็วเร็ว เสร็จหรือยัง อ่ะ ถ้าเด็กๆเปิดหนังสือกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปฝึกอ่านกันเลย เด็กๆดูคำนี้นะคะ คำนี้คือคำว่า เพื่อนกันอ่ะเดี๋ยวคุณครูหาสีที่มันดูง่ายๆนะคะ เอาสีน้ำเงินละกันเนาะ คำนี้ เพื่อน กัน เพื่อนกันนะคะทำไมถึงอ่านว่าเพื่อนเอ่ย มันประกอบไปด้วยตัวพยัญชนะต้นคือตัวพอพาน แล้วบวกกับสระ สระเอือนะคะ สระเอือหน้าตาเป็นยังไง สระเอือหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ นี่มีแบบนี้อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้คือสระเอือ พอพานออกเสียงว่าพอ พอ เอือ บวกกับตัว นอหนูที่เป็นตัวสะกดนะคะ นี่ พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้อะไรเอ่ย นี่ข้างบนตรงนี้ไม้อะไรคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม้อะไรเอ่ย ไม้เอก เพื่อนนะคะ อ่า สะกดแบบนี้นะคะ พอเอือนอเพื่อน ไม้เอก เพื่อนนะคะ อ่า คำนี้อ่านว่าเพื่อน คำนี้นะคะ กอ อะ นอ กัน กอไก่นะคะ กอ อะ แล้วก็นอ อ่านว่ากันอ่าแต่ทำไมสระอะมันขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ เดี๋ยวคุณครูจะสอนในครั้งต่อๆไปนะคะคำนี้ให้รู้ก่อนว่ามันอ่านว่ากันนะคะอ่ะคำนี้อ่านว่าเพื่อนกัน ดูสิเขามีเพื่อนเยอะแยะเลยไหนในรูปมีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆดูสิอ่ะมีใบโบกใบบัวมีภูผาแล้วก็เด็กๆสามคนนะคะแล้วก็ไก่แจ้ไก่แจ้แล้วก็เจ้านี้คืออ้อแล้วก็น้องหมานะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนกันเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรนะคะอ่าคำนี้เด็กๆอ่านเป็นกันแล้วเนาะคุณครูจะพาอ่านไปแล้วเด็กๆก็อ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไป หา เด็ก เด็ก อีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้อ่านเป็นประโยคนะ เด็กๆต้องชี้ตามด้วยนะคะ ชี้ให้ถูกคำนะ ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไปหา เด็ก เด็ก ต่อไปนะคะ เด็ก เด็ก ดู ภูผา เด็ก เด็ก ดู ลูกช้าง เด็ก เด็ก ดีใจ เรียก ใบโบก เด็ก เด็ก ดีใจ เรียก ใบบัว ไก่ จ้อง เพื่อน ช้าง ตัวโต ลูกช้าง ชู งวง ร้อง แอ๊ก แอ๊ก ภูผา ดีใจ เรา มา เป็น เพื่อน กัน อ่า เดี๋ยวคุณครูจะให้อ่านอีกครั้งนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะอ่านเป็นประโยคไปเลยนะคะ อ่านพร้อม อ่า อ่านตามคุณครูนะคะ เด็กๆ ภูผาพาใบโบกใบบัว ไปหาเด็กเด็ก เด็ก เด็ก ดูภูผา เด็กเด็ก ดูลูกช้าง เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบโบก เด็กเด็ก ดีใจ เรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน อ่า เราอ่านเนื้อเรื่องจบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ ในเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวละครอะไรบ้างคะ มีใครบ้างเอ่ย ดูซิมีใครบ้างเอ่ย มีภูผานะคะ แล้วมีใครอีก มีใบโบก มีใบบัว แล้วก็มีเด็กๆนะคะ อ่า แล้วก็มีเด็กๆด้วยนะคะ มีภูผาใบโบก ใบบัว แล้วก็เด็กๆ แล้วก็อะไรอีกเอ่ย แล้วก็มี มีไก่นะคะ นี่เราลืมเขาไปได้ยังไงเอ่ย มีไก่ด้วยนะคะ ก็เด็กๆเนี่ยดูภูผากับลูกช้างนะคะ เด็กๆก็ดีใจมากที่ได้เห็นใบบกใบบัวนะคะ แล้วไก่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จ้องเจ้าลูกช้างตัวโตเนี่ย ลูกช้างก็เลยชูงวงแล้วก็ส่งเสียงร้องเลยนะคะ ทุกคนก็ตกลงมาเป็นเพื่อนกัน อ่า ทีนี้นะคะ หลังจากเราอ่านเสร็จแล้วเราก็ต้องไปฝึกตอบคำถามกันหน่อยว่าเราเนี่ยเข้าใจเนื้อเรื่องนี้หรือเปล่า ให้เด็กๆนะคะ หยิบทักษะภาษาขึ้นมา ทักษะภาษานะคะ เล่มที่หนึ่งนะ ทักษะภาษาเล่มที่หนึ่ง ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ Oh my god เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะให้เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นี่ มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดที่สาม อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพนะคะ อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ อันดับแรกเราก็ต้องอ่านคำให้ออกก่อนใช่ไหมคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างเนาะ อ่ะ มีคำว่า เริ่มที่คำนี้เลยละกันนะคะ กอไอไก่ไม่เอกไก่ อ่า กอไอไก่ไม่เอกไก่ ชออางอช้างไม่โทช้าง รอองอรองไม่โท ร้อง ดอเอะกอเด็ก สะกดตามคุณครูนะคะ พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน รอเอียกอเรียก จอองอจองไม่โทจ้อง ชออูชู อ่า ทีนี้เด็กๆดูสิคะ คำนี้ คำนี้คือคำว่า กอไอไก่ไม่เอกไก่ อ่า ดูรูป อันไหนรูปไก่เอ่ย อ่า รูปนี้นะคะ เราก็โยงเส้นไปหาเขาเลย รูปนี้นะคะ นี่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ ต่อไป ช้าง ช้าง อันไหนช้างคะ อ่า รูปนี้นั่นเอง ช้างนะคะ ก็โยงไป คำว่าร้อง ร้องอยู่ไหนเอ่ย นี่เขาร้องเพลงกันอยู่ใช่ไหม อ่า เขาร้อง มี มีร้องไหมเอ่ย อันนี้คำว่าอะไรคะเด็กๆ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย อันนี้คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรนะ ใครจำได้บ้างเอ่ย คำว่าร้องอยู่รูปไหนเอ่ย อ่ะ เด็กๆโยงนะคะ อ่ะ เขาร้องเพลง เราก็โยงมาร้องเพลง นี่คำว่าร้องเพลง ร้องนะคะ ร้อง เด็กๆ อันไหนเอ่ย อันไหนเด็กๆเอ่ย อันไหนเด็กๆคะ เด็กๆอยู่ไหน เอ้ย อยู่ข้างล่างหรือเปล่า อ่า เด็กๆนะคะ เด็กๆ อันนี้เด็กนะคะ ต่อไปคำว่าเพื่อน เพื่อนก็โยงลงมา ต่อไปคำว่าเรียก ก็โยงลงมานะคะ ทันไหมเอ่ย คำนี้คำว่า จ้องนะคะ ไก่แจ้จ้องลูกช้างนั่นเอง คำนี้เขาทำอะไรเนี่ย เจ้าช้างนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย ชูนะคะ ชู นี่ก็ตรงแบบนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเปิดไปหน้าต่อไปค่ะ อ่า เปิดไปหน้าต่อไปนะคะ ให้เด็กๆดูภาพนะคะว่าภาพไหนที่อยู่ในเรื่องเพื่อนกัน มีภาพไหนบ้างที่อยู่ในเรื่องเพื่อนกันนะคะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ มีภาพไหนบ้างเอ่ย เด็กๆลองดูซิมีภาพไหนบ้างเอ่ย อ่ะ มีไก่มีไหมคะ นี่มีเด็กๆไหมคะ อ่า นี่มีคำนี้นะคะ เราก็ขีดถูกลงไปแบบนี้ แล้วถ้ามีภาพอื่นๆอีก เด็กๆก็ขีดลงไปอีกนะคะ อันนี้ให้เด็กๆไปทำเองเนาะ ต่อไปเราดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ยให้เด็กๆโยงประโยคที่เกี่ยวกับภาพจากเรื่องเพื่อนกันนะคะ เด็กๆก็อ่านประโยคที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ เด็กๆดู เด็กๆดูอะไรนะ เด็กๆต้องดูอะไรนะ เราก็อันไหน อันไหน อันไหนเป็นรูปเด็กๆดู เราก็โยงไป อันไหนลูกช้างชู ลูกช้างชู ลูกช้างชูงวง อันไหน อ่า เด็กๆดูอะไร ลูกช้างชูงวง อันไหนงวงก็โยงไป ภูผาพาลูกช้างไปหา ไปหาใครเอ่ย ภูผาพาลูกช้างไปหาใคร ไปหาเด็กๆก็ต้องโยงเด็กๆนะคะ เด็กๆดีใจเรียก เรียกใคร เรียกใบโบกใบบัวก็ต้องโยงไปหาใบโบกใบบัวหรือเปล่า ให้เราอ่านนะคะ แล้วก็โยงเส้นคำกับภาพให้ตรงกันนะคะ ต่อไปหน้าที่ สี่สิบเก้า อันนี้ก็ให้อ่านเช่นกันนะคะ ให้อ่านคำตรงนี้นะคะ อ่านประโยคนะคะ แล้วก็โยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ ประโยคนี้ลูกช้างชูงวง เด็กๆก็โยงไปหาลูกช้างที่กำลังชูงวงแบบนี้เลย โอเคนะคะอ่ะ มีงานสองแล้วนะ มีหน้า สี่สิบแปด นะคะ ให้เด็กๆไปทำเอง แล้วก็หน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็หน้าที่ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ เนี่ยก็คือเขาให้ดูซิ เอ๊ะ รูปนี้รูปอะไรคะ เด็กๆคิดว่ารูปอะไรเอ่ย รูปหางใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำว่าหางเนี่ยจะต้องเขียนยังไงนะ ต้องมีหอใช่ไหม อันไหนตัวหอเนี่ย มีสามตัวนี้ มีหอหีบ มีงองู มีสระอา คำว่าหางจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวอะไรนะ หอหีบใช่ไหมคะ หอหีบเสร็จเป็นตัวอะไรเอ่ย หอแล้วก็ อา อะหอหีบไปแล้ว อาไปแล้ว แล้วก็เหลือตัว งองู ก็จะเป็นคำว่า หอ อางอ หางแบบนี้นะคะ เด็กๆ อะ การบ้านง่ายไหมเอ่ย มีแค่สามหน้าเท่านั้นนะคะ การบ้านก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปทำการบ้านแล้ว ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ